สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็พาท่านผู้ชมนะคะ มาพบกับบรรยากาศของปาณิสรารีสอร์ทเช่นเคยค่ะ ตอนนี้นะคะเรายืนอยู่ที่หน้าปาณิสรารีสอร์ทนะคะ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปพบกับบรรยากาศข้างในของปาณิสรารีสอร์ทนะคะ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะอ่าท่านผู้ชมนะคะ ตอนนี้นะคะอ่าเราให้ pan ให้ท่านผู้ชมดูบรรยากาศด้านหน้าก่อนนะคะเผื่อใครก็ตามนะคะที่แวะเวียนมานะคะ นครราชสีมานะคะ หรือโคราชของเรานะคะ จะได้ทราบนะคะ อันนี้นะคะเข้ามานะคะอยู่ที่อำเภอเสิงสางเลยนะคะ แล้วเข้ามาในซอยเล็กน้อยค่ะ ไม่ไกลมากนะคะ และนี่คือด้านหน้าของรีสอร์ทเราค่ะ ส่วนบรรยากาศข้างในนะคะ จะเป็นยังไงนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมเข้าไปพบกับบรรยากาศข้างในนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะพาท่านผู้ชมไปพบกับบรรยากาศข้างในนะคะ เราจะพาไปดูอยู่ที่หน้าห้องพักก่อนนะคะ หน้าห้องพักในแต่ละห้องพักนะคะ จะมีที่จอดรถนะคะสำหรับบริการให้กับคุณลูกค้าเลยค่ะ ด้านหน้าห้องพักเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ยังยืนอยู่ที่หน้าห้องพักของปาณิสรารีสอร์ทอยู่นะคะ ท่านผู้ชมสังเกตดูค่ะ บรรยากาศด้านหน้าห้องพักของปาณิสรารีสอร์ทในทุกๆห้องพักนะคะ จะมีลานจอดรถให้นะคะ ที่หน้าห้องพักของตัวเองเลยนะคะ เรียกได้ว่าสะดวกสบายมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศข้างในกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ อ้าวเรามาพบกับท่านผู้จัดการนะคะ ผู้จัดการรีสอร์ทนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ผู้จัดการรีสอร์ทนิดนึงค่ะว่า มีวิธีการ รักษาความสะอาดยังไงบ้างนะคะ พอดีค่ะเดินเข้ามาเห็นผู้จัดการของเราพอดีนะคะอ่าเดี๋ยวเราจะได้มาถามท่านผู้จัดการกัน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าตอนนี้นะคะเป็นยังไงคะมาเคลียร์ห้องอยู่ใช่ไหมคะมา
ค่ะ มาตรวจความเรียบร้อย
ค่ะ อ่าทุกครั้งนะคะที่มีการทำความสะอาดเราจะมีการ คิว ซี อีกครั้งหนึ่งนะคะอ่าทีนี้เราก็ได้มีโอกาสได้มาชมบรรยากาศข้างในของปาณิสรารีสอร์ทแล้วนะคะ เรียกได้ว่าสวยงามมากๆเลยนะคะ สะอาดสะอ้านสวยงามมากๆเลยนะคะ ทุกสะทุกอย่างนะคะ จะหยิบจับอะไรก็สะดวกสบายนะคะ แล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์ให้ด้วยนะคะอ่าบรรยากาศในห้องน้ำนะคะ บรรยากาศในห้องน้ำ อ่าอันนี้เป็นแค่อีกหนึ่งห้องเท่านั้นนะคะ ที่หยิบยกมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะ จริงๆแล้วนะคะ ในการดีไซน์ทุกๆห้องพักของเรานะคะ จะเป็นการดีไซน์ที่แตกต่างกันออกไปนะคะ เดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมไปชมกันค่ะ และนั่นก็คือบรรยากาศข้างในของปาณิสรารีสอร์ทนะคะทั้งข้างนอกข้างในนะคะ ท่านใดนะคะสนใจนะคะ ก็คือสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สอง เก้า สี่ ห้า เก้า ห้า ค่ะ ปาณิสรารีสอร์ทยินดีให้บริการนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย